สวัสดีครับวันนี้ครูลูนลุยสวนนะครับ มาเยี่ยมยอดเจริญชัยฟาร์มนะครับ คุณครูยอดชายเหมือดเขื่อนขันนะครับ ติดตามฟาร์ม ควายงามนะครับ ควายงาม นะครับ โดย คุณครูยอดชายและก็หมอเท่หมอท็อปนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ยอดชายครับ วันนี้มาเบิ่งฟาร์มควายงามของอาจารย์ยอดชายเนาะ เป็นยังไงล่ะบรรยากาศเฮาเขาท่าเนาะ
โอ้ยการลง
ทานที่กว้างขวางสิบเอ็ดไร่พุ่นนะ งบประมาณเพิ่นสร้าง คอกควายอย่างใหญ่เลย เบิดไปหลักแสนหมดแล้วเนาะ
สองแสนหมดแล้ว
<laughs>
สองแสนเหลือจังหวะ
โอ้เงินสองแสนบ่เหลือจักบาทติ โอ้เฮ็ดใหญ่อีหลี งามงาม ครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปเบิ่งควายงามเนาะครับเนาะ ควายงามพุ่นเอาไปข้างหลังพุ่นนะ
จ้างกับว่าใหม่ ขอตัวมีบ่
โอ้คอกวัวครูยอดชัย สานี่ขุดลายมาเลยนี่สา
นี่เราก็ดินขึ้นมาถมเนี่ยเบิดห้าหมื่นเอ็ด
โอ้หมดไปห้าหมื่นกว่า คอกงวดงบประมาณลายมาเลยก็คอกงวด
แสน
คอกควายไหม
ประมาณแสนนี่ละ
ประมาณแสนต้นๆเนาะ ไม่ตัวเอง มันก็เลยบ่ปานใดเนาะ มีคอก ฉีดยาพร้อม คอกวัวคอกควายเงินล้าน อาจารย์ยอดชายเหมือดเขื่อนขัน <laughs> ที่หนองหลวง ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับใครอยากมาดู วัวเงินควายเงินล้าน <laughs> หลงแต่งัวกับควายอยู่เลย นี่แปลงหญ้าพร้อมจักไรเนาะแปลงหญ้าเนี่ย
แปลงหญ้านี่ก็จะเป็นแปลงหญ้าเบิดพุ่นฮอดพุ่น
แปลงหญ้า หญ้าหยังก่อนที่เฮาปลูกไว้
หญ้าใน
หญ้าใน
อ่า หญ้าในนี่อย่างพี่เบิ่งใกล้ๆพี่
โอ้ หญ้าในว่าซั่น แปลงหญ้า ให้ควายกิน หญ้าในว่าซั่น โอ้คนนั้นลงสีเขา <laughs> โอ้แต่ที่ดินมันแบกออกมาบางนี่พร้อมเนาะ
เออตามที่มันเป็นแปลงเดียวกัน
สิบ สิบเท่าใดสิบไร่พอดีบ่
สิบเอ็ดไร่ตามที่มันเป็นสิบสามไร่นะแปลง
โอ้สิบสามไร่ ปลูกยอดชาย ปลูกหญ้า นะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งควายใกล้ๆ ควายเงินล้าน โอ้ควายงาม หมอท็อปกับหมอเท <laughs> ตัวนี้ซื้อมาอะไรมาเลยก่อนที่แรก
สองแสนครับ
สองแสนปาดนี่แหละครับงัวควายสองแสน
ซื้อซื้อยุคแรกๆเลยครับ ซื้อโดนเลยครับ
อ๋อ
ซื้อประมาณ สักปีไงเด็ ห้าปีหกปีแล้ว ห้าปีหกปีเลยครับ
ได้หาหกปีแล้วเนาะควายตัวนี้สองแสน ได้ได้รูปตัวใดรูปมัน
นี่ครับ ตัวน้อยนี่ครับ
ลูกตัวน้อยนะปาดเขา มาธรรมดา สูงประมาณ ร้อยห้าสิบบ่ฮะนี่
บ่ครับร้อย
ร้อย
สามครับ
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสามความสูง
เยี่ยมงามเบิ้งเยี่ยมงามเบิ้ง
สองแสน แม่พันธุ์ครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่นบ่
นี่ครับ ครับบิ๊กอุทัยครับ
พ่อพ่อเพิ่นตัวใดก่อน
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยนะโอ้ งามครับขา ใหญ่
มันมันมันหยอดได้นี่ครับเบิ่งเขามันแตก
ลำ ลำโตตรงเนาะ
มันมันมันหยอดนะครับ มันหยอดเมื่อกี้นะครับ
ขวัญ ขวัญอยู่ตรงขาหน้า
นี่อืม นี่ เป็นอะไรเฮ็ดหยัง
<laughs> ตื่นคน
ยืนทำงานยืนงาม
พูดนะ
อยู่ยืน
ตัวนี้เปิดไลฟ์ปานไหนเลยตัวนี้ หมอ
บอกครับมีราคา
<laughs> ยังว่าได้ได้ราคามันบ่ ยังบ่ปล่อย
เขาเจ้าเคยให้มันสี่แสน
อ๋อเขาเจ้าให้แล้วสี่แสน
ตั้งแต่มันยางอยู่น้ำกลนแม่มัน
ครับโอ้ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆ
แม่
เขาให้สี่แสนละ
แม่ครับ
อืม มาเบิ่งให้ไรคอก <laughs> ยอดเจริญชัยฟาร์ม ตัวนี้
เงี้ย
ตัวนี้เอามาต่างหากบ่
แม่ครับคนละคนละ
แม่ครับซื้อมาครับ
ซื้อ
อันครับ
ซื้อมาต่างหาก
ไอเป็น พ่อนั่นไอแม่นั่นเป็น แม่นั่นเป็นลูกสาวสิงโต
โอ้แม่นั่นเป็นลูกสาวสิงโต
สายเพชรอุดรครับ แม่ครับ บานนี้พ่อนั่นเก้าเจริญครับ
พอเก่าเจริญเนาะตัวนี้เนาะ
แม่ครับ เคยเข้าประกวดเทื่อนึงมันมันบ่ติดที่ครับ
โอ
ตกรอบ้สิบตัวสุดท้ายแพ้อยู่เขาเจ้าครับตอนนี้
ตกรอบ สิบ ตัวสุดท้ายไปประกวดอยู่
อยู่อยู่สกลนี่ครับตอน
อยู่สกลเนาะ ควายงาม โอ้สุดยอด
มันหยอดนะครับมีแต่ขั้วหยอดครับ
ใหญ่คักตัว
เพราะว่าไอ้
อ่าปานสร้างเว้ย
โอ้มันยังสิไงได้อีกครับ
แต่ว่า ตัวนี้เขาให้ราคาหลายปานใดแล้วนี่
อีกสองเดือนนะครับจะมาเบิ่ง
เขาให้หลายปานใดแล้ว
คันเว้าก็สิว่าอันนั้นเนาะครับอัน เขาเจ้าโทรมาหาผมเขาเจ้าว่าผมผมก็ห้องสองล้านละ
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าล้านสี่ล้านห้าบ่ได้บ่เขาเจ้าว่าก็ล้านสี่ล้านห้าลงมาเบิ่งผมเลย ปีกายนี่มันโรคหลายโรค
โอ
โรคข้อ้ตีบข้อบวมแหละครับ
ห้องสองล้านแหละเขาให้ล้านสี่ล้านห้าแล้ว
แม่นครับบานนี้ตอนนั้นเป็นโรคข้อบวมหลาย
อืม
บาดเทอนี้นั่น บาดเท่านี้นะผมก็เลยว่าคันล้านสี่บ่ทันว่าดอกโอ้ตอนงานครับ
อืม
งามกว่านี้หลาย
คำล้านซี่นี่ให้เลี้ยงไว้ซะก่อนเนาะ <laughs> นี่แหละ
หาซื้อบ่ได้
นี่แหละราคางัวควายเฮาเป็นผู้กำหนดเนาะคำเฮาบ่ทันได้อยากขายเฮาก็ว่าเลี้ยงไว้ก่อน
แม่นครับ แม่นครับ
เลี้ยงไว้อีกจักหน่อยก่อน
บัดนี้ บัดนี้นั่น อัน ลูกเธอก็ตายแล้วครับบ่ได้เลี้ยงดอก เธอเป็นไข้ครับเธอเป็นไข้
อืม
เกิดโอ้ยก็จักหักจักแพงนะครับ
โอ
สมทุกข์สมยาก้มาก
คัก
ลูกเธอตายบ่ได้เลี้ยงครับครับ
ใหญ่คักเว้ย มาเปรียบเทียบกับงัวแล้วนี่มันคนละอย่างเนาะมันตัวใหญ่คักเนาะ
เบิ่งเบิ่งหางมันติครับเบิ่งหางมันติครับ
หางโค่นหางว่ามันสร้างเว้ย โอ้ โหบ่กล้าย่างใกล้เว้ยมันใหญ่คัก
บ่เป็นหยังครับซุ่มนี่ครับ โอ้รู้จักความอยู่ครับ
โอ
แต่ว่า
้
แต่ว่าแม่เนี่ยเพิ่นจะแกล้งเขาเนี่ยของทางอื่นมา เป็นเป็นบ่คุ้นกินนะครับ
เอ่อตัวนี้บ่มีลูกแล้วบ่หมอน
เขาผสมครับ
ที่ ผสมแล้ว
ครับ
ผสมตัวใดเพิ่นนี่
ผสมบักเงินหมูได้ครับ
เงินอุทัยปาด เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ควายงามโคตรแล้ว
ตอนเขาจะเอาให้ล้านสี่ล้านห้าก็ ไอ้ส่วนสูงแค่ ร้อยสี่สิบห้าเลย
ตัวตัวใดครับ
นี่ครับ
โอ้ ตอนเขาให้ล้านสี่ล้านห้า สูงแค่ร้อยสี่สิบห้าติ
แม่ครับ เขาเจ้าว่าเขาจะร่วมกันมาสื่อสามคนเนี่ย
โอ้เขาเจ้ามักปานนั้นเนาะ
เอาโทรหาผมคืนเดียวเนี่ยเป็นเศร้าสาย
ปาดโธ่ โพดแล้วโพดแล้ว ทำให้สองล้านนี่ปล่อยแล้วแม่นบ่ <laughs>
โอ้กันได้สองล้านก็สิตายอยู่แล้วครับเอาเงินด้วยกันนะ
เอ อผู้ใดสนใจก็โทรมาทักเพิ่นเด้อครับนี่ เดี๋ยว
บ่ตอนนี้บ่ว่าดอกครับมัน
คำ <laughs> คำให้สองล้านดิ <laughs> แต่ว่าจอนนี่โจไว้ซะก่อนติ
ตอน
ผสมแล้วแม่นบ่นี่
ผสมนะครับผสมเบิ่มพันล้านครับบ่ทันผ่านรอบ
อ๋อผสมเบิ่มพันล้าน ได้จักเดือนแล้ว
บ่ทันผ่านรอบครับมันอาทิตย์หน้าครับ
ยังยังยังอาทิตย์หน้าเนาะสิผ่านรอบ
แม่นครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่แต่แต่น้อยๆงามงามครับที่แรกออกมา
อืม
จ้างเพิ่นเลี้ยง มันจ้างเพิ่นเลี้ยงเพิ่นให้เป็นเครือนะ
ตอนแรกเอาไปให้คนเลี้ยงก่อนติตัวน้อย
ก็จ้างเลี้ยงเบิดแล้วครับมันจ่อยได้ครับควายนี่มันคือเก่าเลย
โอ้เอาไปเอาไปทั้งสามตัวเลยบ่
แม่นครับร่วมกันครับ
แม่นครับควายมันจ่อยได้นี่ครับ
ว่าเนี่ยเลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วคือจะรุ่น
ที่ว่าฟาร์มอยู่ตรงนั้นบ่
บ่เลยอยู่บนอากาศพุ่นตะกี้เลี้ยงอยู่อากาศ
โอ้อยู่อากาศอำนวย
เพิ่งเอากลับขึ้นมาเนาะเขาก็เฮ็ดคอก
อืม
เขาก็เรียนจบเนาะ
<laughs> เฮ็ดจบทั้งสองคนแล้วบ่
จบทั้งสองแล้ว
โอ้
สอบจบตีแล้วเห็นจบปวส ก็เอามาติดทหารซื่อ
ผู้ใดติดทหารนี่
เด้อ
บ่ <laughs> โอ้จะได้ไปเป็นทหารแล้วเนาะ
เดี๋ยวจักสองเดือนยังว่าเบิ่งใหม่ครับ
อืม
ให้มันติดลูกซะก่อนให้มันให้มันติดลูกนะครับ แต่ว่านี่แหละครับลูกลูกลูกสาวเก่าเจริญนะครับ
ลูกสาวเก่าเจริญติตัวนี้
แม่นครับนี่ครับลูกสาวเก่าเจริญนี่ ตัวนี้ลูกสาวบิ๊กอุทัยครับ อีกขอเวลาจะจะครึ่งปีตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูกสาวบีอุทัยเนาะ
แม่ครับ
ผู้ใดสนใจก็ รอติดตามนะครับ
อีกยักสองเดือนยังมาถ่ายใหม่ครับ
อีกอีกอีกจัก อีกจักปีแล้วเดี๋ยวอีกสองเดือนมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลง
แต่ว่ามันก็สิบ่ได้สูงขึ้นหลายดอกแต่ว่าเนื้อมันก็สิมีนะครับ
ครับ
ตอนนี้มันยังจอยอยู่เบิ่งสัน
อืม มันบ่จอยแล้วเนี่ยมันหนาปึดอยู่เว้ย
โอ้มันจอยเลยครับ
คือว่าผู้ บ่ค่อยได้อยู่กับควายเนาะ
ตอนตอนไปประกวดนั่นโอ้มันหนากว่านี้หลายเลยครับ
อืม ตรงตรงนี้ได้เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่เฮ็ด
ยอดบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
เราเฮ็ดแล้ว
เราเฮ็ดนาแล้วปลูกหญ้าอย่างเดียว
เดี๋ยวฝนลงมาคักก่อนเถอะเขาบ่ไถน่ะ ไปปลูกหญ้า
อืม ครับก็ขอบคุณทีมงานอยอดชายครับผม